สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ไก่9เดือน10เดือนแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่สู้ไก่ เพื่อนๆน่าจะเจอปัญหานี้กันนะครับ แต่ไก่บางตัวนะครับ ประมาณ5เดือนกว่า6เดือนก็ต้องจับครอบแล้วนะครับ พอสู้ทุกตัวก็มีนะครับ แต่บางตัวเผลอๆลูกแซมมาแล้วก็ยังไม่สู้ไก่ก็มีนะครับ แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไร มันก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ไอสาเหตุแรกเลยนะครับ คือว่า ไก่ในฝูงมันข่มกันนะครับ แบบเขาไก่เป็นอายุน้อยแล้วแบบเรามีไก่คุมฝูงอยู่อีกทีครับ เขาก็คอยข่มครับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่แบบว่าเขาก็กลัวเหมือนเดิมครับ คือไก่เรามีไก่ลูกอายุในฝูงนะครับ อันนี้คือประเด็นแรกเลยนะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือ เขาไม่สมบูรณ์ครับ แบบร่างกายเขาไม่สมบูรณ์เขาก็ไม่อยากจะสู้หรือไม่อยากจะอะไรครับ แล้วเราจะแก้ยังไง วิธีที่ผมแก้นะครับ ถ้าเป็นแบบว่า ถ้ามีไก่ในฝูงข่มนะครับ ผมก็จะแยกออกมานะครับ แยกออกมาเลยนะครับ แต่เราต้องมีแบบมีพื้นที่แบบอีกพื้นที่หนึ่งครับ เราเอาไปขังไว้กับตัวเมียก็ได้ครับ เอาไปขังให้อยู่กับตัวเมียสักเดือนหนึ่ง เขาก็จะอาจแน่นอนครับ แต่ว่า เราเอาไปขังแบบแยกอย่าให้เขาเห็นแบบพวกไก่ลูกอายุเลยนะครับ เราเอาไปขังแบบให้อยู่กับตัวเมียสองตัวครับอย่าให้เขาเห็นพวกไก่ลูกอายุหรือว่าอะไรครับ เพราะว่า ไก่ลูกอายุส่วนมากแบบว่า เสียงขันเสียงอะไรแบบนี้ครับพวกไก่หนุ่มๆได้ยินเขาก็จะกลัวนะครับ ก็เราแยกออกไปนะครับ เดือนหนึ่งแค่นั้นแหละครับ แล้วเราก็หายามาบำรุงไปมั่งครับ เราก็ ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ไก่บางตัวเก่งนะครับ แต่แบบเขาสู้ไก่ช้าหน่อยนะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับ ก็ เอาแยกออกไปเดือนหนึ่งแล้วก็ลองเอากลับมาใหม่ครับ พอครบเดือนนะครับ ลองเอากลับมา แต่ผมทำมาก็รับประกันว่าสู้แน่นอนครับ สู้ทุกตัวแน่นอนครับ ถ้าเราแยกออกไปนะครับ เดือนหนึ่งครับ แยกออกไปแบบ ไปอยู่กับตัวเมียครับ อย่าให้เขาเห็นลูกอายุ <coughs> วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ